อยากเป็นเซียนเหนือเซียนต้องพากเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจหมากรุกสนุกคิด by ครูพงษ์ ครูพงษ์จะพาพี่น้องทุกท่านไปรับชมเกมหมากรุกไทยที่โด่งดังที่สุดอีกหนึ่งเกมนะครับ ในปี 2565 เป็นการปะทะกันระหว่างหมากขาวอาจารย์นกกระจิบ กับอาจารย์บอลวโรจน์หมากแดง โดยอาจารย์นกกระจิบเปิดในรูปของไม้โยงขวา อาจารย์บอลเปิดในรูปของม้าเทียมอิทธิฤทธิ์ เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่อาจารย์บอลปูเบี้ยคอห้าอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยคอสามขึ้นมาคอสี่ทำแต้มเบี้ยบ่อพรางนะครับ ถ้าอาจารย์บอลวโรจน์ส่งเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบจะใช้เม็ดแลกกับ2เบี้ยคว่ำซึ่งจะได้เปรียบอาจารย์บอลนะครับ จังหวะนี้อาจารย์บอลจึงต้องแก้เกมนะครับ ตัดสินใจกินเบี้ยที่จอสี่ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์บอลนำม้าขึ้นไปที่ตาคอหกเป็นม้ามังกรสลับขวา โจมตีเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาตรงๆครับ ในตำแหน่งโคนสุชาติ เป็นม้าโยงขวาโคนสุชาติ หรือโคนเซียนป่องนะครับ อาจารย์บอลนำขุนขึ้นจอเจ็ดจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกบุกอาจารย์บอลวโรจน์ก่อนด้วยการส่งเบี้ยขึ้นมาขอห้าโจมตีม้า อาจารย์บอลเลือกถอยม้าลงมาที่ตางอแปดเหตุผลที่ไม่กินแลกเพราะว่าจะทำให้อาจารย์นกกระจิบได้แท่นหมากนะครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกอสี่อาจารย์บอลวโรจน์ปิดศึกทางด้านปีกขวาด้วยการยันเบี้ย อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่ขอหนึ่งจะหมุนโคนตัวนี้ลงไปแล้วขึ้นมาที่ตางอสามนะครับ เพราะว่าโคนตัวนี้อยู่ที่ตาคอสามขึ้นมาใช้งานลำบากครับ อาจารย์บอลนำม้าขึ้นฉอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปงอสองอาจารย์บอลปูเบี้ยคู่ริม จุดประสงค์ของเบี้ยคู่ริมนะครับ อาจารย์บอลจะส่งเบี้ยริมขึ้นไป ทำลายโครงสร้างเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบถ้าเบี้ยหลบขึ้นมาอาจารย์บอลจะกินตัดเบี้ย แล้วอาจารย์บอลวโรจน์จะได้ไหลเม็ดนะครับขึ้นไปใช้งาน ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบต้องการ รักษาโครงสร้างเบี้ยไว้นะครับจึงเลือกที่จะเดินเบี้ยริมขึ้นมา ยอมที่จะให้อาจารย์บอลวโรจน์ทิ่มเบี้ยสูงหน้าม้า เป็นเบี้ยสูงสะกดทับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ถอยม้าลงมาจอหนึ่ง อาจารย์บอลปูเบี้ยฉอ6ไปฉอ5โจมตีเบี้ยจอ4ในจังหวะนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาจะไม่ดีนะครับจะถูกเม็ดแลก2เบี้ยคว่ำ แล้วอาจารย์บอลจะได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับเพราะในอนาคตเบี้ย2ตัวนี้จะปูขึ้นไป ดังนั้นจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบจึงเลือกนำโคนขึ้นมาผูก อาจารย์บอลตัดสินใจกินแลกเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบ นำโคนขึ้นมากิน อาจารย์บอลนำม้าไปจับกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามาผูก อาจารย์บอลนำม้าขึ้นไปที่ตายอ6ในตำแหน่งของม้าอุปการซ้าย จะนำโคนขึ้นไปแลก ถ้าหากแลกโคนตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบได้ตำแหน่งของอาจารย์บอลจะได้เปรียบนะครับ อาจารย์นกกระจิบจึงต้องแก้เกมด้วยการถอยเม็ดลงไปเตรียมนำโคนอีกตัวขึ้นมาผูก อาจารย์บอลนำโคนขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูกครับ อาจารย์บอลนำเรือที่ยอ8มากดขุน อาจารย์นกกระจิบนำม้าตัวล่างขึ้นมางอ3อาจารย์บอลขยับขุนหลบมาที่ชอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ก1มากดขุนที่ตาจอ1เตรียมหลบขุนลงไปที่ตางอ1นะครับไปเก็บในที่ปลอดภัย อาจารย์บอลนำเรืออีกลำนะครับมาประกบเป็นเรือคู่ เตรียมตอบโต้ตรงพื้นที่กลางกระดานนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปที่งอ1อาจารย์บอลขยับขุนมาที่ตาชอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นคอ2อาจารย์บอลตัดสินใจถอยม้าลงมาที่ตาชอ8จะขึ้นไปที่ตาจอ7อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำมาประกบเป็นเรือคู่ อาจารย์บอลนำม้าขึ้นไปจอ7พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านเสี่ยงบุกนะครับนำโคนที่มีค่ามากกว่าปักขึ้นมายอมแลกกับเม็ดซึ่งเป็นหมากสักน้อยกว่านะครับ อาจารย์บอลเลือกถอยม้ามาที่ตางอ7อาจารย์นกกระจิบนำโคนอีกตัวนะครับขึ้นมา พอถึงจังหวะนี้อาจารย์บอลตัดสินใจนำเม็ดกินแลกโคน อาจารย์นกกระจิบเลือกนำเบี้ยขึ้นมา เป็นเบี้ยสูงนะครับ จังหวะนี้อาจารย์บอลถอยม้ามาที่ตาชอ8จะขึ้นไปที่ตาชอ6อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดลำเลียงขึ้นมาครับ อาจารย์บอลนำม้าขึ้นชอช้าง6อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดไหลขึ้นมาชอ4อาจารย์บอลนำเรือไปจับกินเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดบุกเข้ามาจะรุกฆาตกินม้านะครับ อาจารย์บอลตัดสินใจนำโคนกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดเข้ามารุก อาจารย์บอลถอยขุนลงมาที่ตาชอ8อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเรือ กินโคนนะครับเพื่อผูกเบี้ยด้วย อาจารย์บอลนำม้าหลบจากการถูกเม็ดไล่นะครับขึ้นไปที่ตาชอ5อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเรือที่มีหมากสักใหญ่นะครับ กินแลกกับม้า อาจารย์บอลกินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินแลกเรืออาจารย์บอล อาจารย์บอลนำเบี้ยเข้าไปกินไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามาโจมตีโคน จังหวะนี้อาจารย์บอลเลือกถอยโคนลงมางอ8อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย สถานการณ์ตอนนี้เป็นอาจารย์บอลวโรจน์นะครับที่ได้เปรียบสักหมากนะครับ ส่วนอาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากตัวเล็กนะครับ ที่อยู่คุมพื้นที่ center เป็นการได้เปรียบคนละอย่างนะครับ อาจารย์บอลนำขุนขึ้นชอ7อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยเข้ามาคอ5อาจารย์บอลตัดสินใจนำโคนไปละลายเม็ดของอาจารย์นกกระจิบครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่ตาคอ4ถ้าหากอาจารย์บอลนำโคนไปกินเม็ดอาจารย์นกกระจิบจะส่งม้ามารุกฆาตกินเรือ อาจารย์บอลจึงนำเรือนะครับมาที่ตาชอ8จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบยังไม่เห็นแก่การกินโคนนะครับ เพราะจะถูกอาจารย์บอลวโรจน์บุกนะครับด้วยการส่งเบี้ยขึ้นไปแล้วจะได้หงาย อาจารย์นกกระจิบจึงเลือกถอยเม็ดมาตั้งรับ อาจารย์บอลนำขุนขึ้นไป จอ6ทำแต้มขุนหารนะครับ อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย อาจารย์บอลนำเรือมาที่ตางอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาขอ3พอถึงจังหวะนี้อาจารย์บอลนะครับเส้นเบี้ยให้กิน1ตัว เพื่อนำขุนนะครับเป็นทางขุนโพงกระรอกนะครับเข้าไป อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยเม็ดไปกิน อาจารย์บอลนำขุนเข้าไปครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหงายเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์บอลวโรจน์นะครับตัดสินใจบุกเลยนะครับนำม้ากินแลกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากิน อาจารย์บอลวโรจน์หงายเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปรุก อาจารย์บอลกินเบี้ยกลางกระดานครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่จอ3บุกเข้ามางอ5โจมตีโคน อาจารย์บอลนำโคนนะครับบุกเข้าไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยหงายมาคร่อมเรือคร่อมโคน พอถึงจังหวะนี้อาจารย์บอลวโรจน์ยอมทิ้งเรือนะครับผมตัดสินใจนำโคนกินม้า อาจเพราะว่าเวลาบีบนะครับทำให้ต้องตัดสินใจในการเดินนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายกินเรือ อาจารย์บอลถอยโคนมากินเบี้ยหงาย อาจารย์นกกระจิบนำม้าถอยไปกินเบี้ยหงายรุก อาจารย์บอลนำขุนขึ้นไปไล่กินม้าอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ตาฉอสี่ อาจารย์บอลจะไปจับกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยผูก อาจารย์บอลนำโคนขึ้นไปงอห้า อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่ตาจอเจ็ด อาจารย์บอลขยับขุนมาที่ตาจอสี่ ซึ่งจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบสามารถนำม้ามารุกแล้วกินตัดโคนนะครับ แล้วร้อยเบี้ยหงายนะครับเข้าไปผูกเบี้ยคว่ำ ก็จะชนะปลายกระดานนะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์ค่อนข้างกดดันนะครับอาจารย์นกกระจิบต้องการที่จะ ชนะชัวร์ๆนะครับผมจึงไม่รีบร้อนนะครับเลือกเดินเบี้ยหงายมาที่ตาฉอหก อาจารย์บอลจึงเดินขุนมาที่ตางอสี่ อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาตาชอห้า อาจารย์บอลนำโคนไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ตากอสาม อาจารย์บอลนำโคนขึ้นไปที่ตาคอสาม อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่ตาฉอหก อาจารย์บอลถอยโคนมารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่ก2อาจารย์บอลขยับขุนมาที่ตาคอ4อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่ตาฉอ4อาจารย์บอลเดินโคนคอ3อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยริมขึ้นมาหงาย อาจารย์บอลเดินโคนคอ2อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมากอ3อาจารย์บอลเดินโคนงอ3อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย อาจารย์บอลนำขุนขึ้นไปคอ3อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาจะกินตัดโคน อาจารย์บอลหลบโคนไปที่ตาคอ2อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย อาจารย์บอลถอยโคนมาที่ตาขอ3อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่ตาชอ5อาจารย์บอลนำโคนรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไป อาจารย์บอลนำขุนไปที่คอ2อาจารย์นกกระจิบนำม้าจะกินตัดโคน อาจารย์บอลถอยโคนมาที่ตาคอ3อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก อาจารย์บอลเดินขุนมาที่ตางอ3อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ตาฉอ6อาจารย์บอลเดินโคนขอ4อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ตาจอ5อาจารย์บอลขยับขุนมาที่ตาคอ3อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก อาจารย์บอลหลบขุน อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ตาฉอ6อาจารย์บอลนำโคนรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา อาจารย์บอลเดินโคนไปที่คอ2อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยคว่ำขึ้นมา พอถึงจังหวะนี้เวลาของอาจารย์บอลได้หมดลงนะครับ เป็นท่านอาจารย์บอลนะครับที่แพ้เวลาให้กับอาจารย์นกกระจิบไปนะครับผม เป็นอาจารย์นกกระจิบที่ชนะอาจารย์บอลวโรจน์ไปได้ ถือว่าเป็นเกมยอดเยี่ยมของท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2565 ในศึกหมากรุกไทยชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่งจัดที่โคราชนะครับผม ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอย่างสูง ที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าเป็นเซียนเหนือเซียนต้องพากเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ แม้ทำยากแค่ไหน อย่าถอยอย่ายอมแพ้ ก้าวไปอย่างมั่นใจ แม้ในวันที่ล้มลุกคลุกคลาน อย่าให้ความฝันมันหล่นหาย ลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่ แสงดาวยังไกลแค่ไหน เชื่อในใจไม่มีวันไม่หาย อย่าเป็นเซียนเหนือเซียนต้องพากเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ แม้ทางมันยากแค่ไหน อย่าถอยอย่ายอมแพ้ ก้าวไปอย่างมั่นใจ แม้ในวันที่ล้มลุกคลุกคลานอย่าให้ความฝันมันหล่นหาย ลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่ แสงดาวยังไกลแค่ไหน เชื่อในใจไม่มีวันไม่หาย อย่าเป็นเซียนเหนือเซียนต้องพากเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ ฝันของเธอเป็นได้จริง หากเธอยังมีแรงใจ ทุกอุปสรรคที่เจอเข้าใจเดินไปต้องไม่ถอย อย่าเป็นเซียนเหนือเซียนต้องพากเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ